ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสิบเอ็ด ในเวลานี้ ตราบเท่าที่ข่าวลูกชายของกุตตาโวต้องการฆ่าเขายังไม่รั่วไหลออกไป สถานะพิเศษของเขาในเรือนจำแห่งนี้ก็ยังไม่ถูกยกเลิก ยังคงสูงส่งไม่มีใครเปรียบได้ ไม่เว้นแต่โจเซฟ ดังนั้นตอนนี้ เขายังคงสถานะและสิทธิพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์ของเรือนจำพรูคลิน หลังจากโทรมาจัดการเรื่องหญิงสาวสองคนในคืนนี้ เขาก็โทรหาพัสดีเรือนจำพรูคลินโดยตรงทันที เขาแอบกระซิบทางโทรศัพท์อย่างลับๆว่า บรูซ มีสินค้าชุดใหม่ส่งมาถึง คืนนี้ไม่ทราบว่าคุณมีแผนจะทำอะไรหรือไม่ หากว่ายังไม่มี คุณสามารถไปช่วยฉันตรวจสอบสินค้าเที่ยวนี้ได้ เมื่อพัสดีได้ยินคำพูดนี้ เขาก็พูดอย่างตื่นเต้นทันที รีบพูดด้วยความกระตือรือร้นว่า คุณซานเชส คืนนี้ฉันไม่มีแผนการใดๆทั้งสิ้น คุณมีของดีมาให้จริงหรือ แม้ว่าพัสดีผู้นี้จะเป็นคนที่มาจากตระกูลรอชาย แต่ในความเป็นจริง สำหรับตระกูลรอชาย ความสำคัญของเขาเป็นได้เพียงทาสต่างสกุลที่ต้องคอยรับใช้อย่างซื่อสัตย์ภายในตระกูลเท่านั้น เนื่องจากเป็นเพียงทาสต่างสกุลคนหนึ่ง ตำแหน่งที่เขาได้รับจึงเป็นเพียงแค่พัสดีเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น จากการแสดงออกที่เห็นได้อย่างชัดเจนนี้ จะรู้ได้ทันทีว่าในโลกแห่งความเป็นจริง เขาไม่ได้เสพสุขกับชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือยของชนชั้นสูงอย่างแท้จริง สิทธิพิเศษที่มอบให้ตนเองเช่นนี้ กุตตาโวได้เคยจัดเตรียมให้เขามาแล้วหลายครั้งก่อนหน้านี้ สิ่งนี้ทำให้อีกฝ่ายได้เปิดหูเปิดตา ชื่นชอบอย่างมาก ดังนั้น เมื่อกุตตาโวโทรมาบอกว่ามีสินค้าใหม่ต้องการให้เขาไปช่วยตรวจสอบ ย่อมเป็นธรรมดาที่คนผู้นี้จะต้องรู้สึกตื่นเต้นมาก ในเวลานี้กุตตาโวยิ้มพลางพูดว่า ฉัน กุตตาโวซานเชส ไม่เคยทำตามคำพูดของตนเองตั้งแต่เมื่อไหร่ อีกฝ่ายรีบพูดด้วยความเคารพทันที ใช่ใช่ใช่ คุณพูดถูกต้อง กุตตาโวถือโอกาสที่เหมาะสมนี้ พูดเสริมว่า เป็นเรื่องดีที่พวกเราจะได้พบกันอีกครั้ง พอดีฉันมีเพื่อนถูกส่งเข้ามาที่นี่ อยากแนะนำให้คุณได้รู้จัก เพื่อคุณจะได้ช่วยดูแลเขาในอนาคต อีกฝ่ายไม่ใช่คนโง่ เมื่อได้ยินว่ากุตตาโวจัดเตรียมสาวงามสองคนให้กับตัวเอง ทั้งยังเป็นระดับมิดเวิร์นอีกด้วย เขารู้ว่ากุตตาโวต้องมีเรื่องขอร้องตนเอง เมื่อได้ยินว่าเป็นเพียงงานง่ายๆตนเองแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ยิ่งคิดก็ยิ่งมีความสุข เขารีบตอบรับคำขอทันที พูดด้วยรอยยิ้มว่า เรื่องนี้สำหรับฉันแล้วนับว่าง่ายดายอย่างยิ่ง คุณซานเชสกรุณารอสักครู่ ฉันจะสั่งให้คนจัดห้องรับแขกเตรียมไว้ จากนั้นขอเชิญคุณและเพื่อนไปที่ห้องรับแขก เพื่อพวกเราจะได้พบปะพูดคุยกัน กุตตาโวถอนหายใจด้วยความโล่งอก พูดว่า ไม่มีปัญหา ฉันจะรอฟังข่าวจากคุณ หลังจากกุตตาโววางสายโทรศัพท์ สายตาของโจเซฟจ้องมองดูไอโฟนในมือของเขาด้วยสีหน้าที่ว่างเปล่า ทนไม่ได้ต้องเอ่ยปากพึมพำขึ้นอีกครั้งฉันไม่สนกุตตาโวไม่ว่าอย่างไรคุณต้องหาโทรศัพท์มือถือมาให้ฉันสักเครื่องแม้ว่าโจเซฟจะได้รับคำแนะนำทางจิตวิทยาจากเย่เฉินทำให้คิดว่าเย่เฉินคืออาที่หายหน้าไปนานของเขาแต่ตัวเขายังคงสามารถรักษาความคิดปกติส่วนใหญ่ไว้ได้ บทที่ หกพันสิบสอง เขาอยู่ในที่แห่งนี้คิดอยากได้โทรศัพท์มือถือสักเครื่องมาเป็นเวลานานมากในขณะนี้ความปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากจะมีโทรศัพท์มือถือสักเครื่องยังคงฝังอยู่ในส่วนลึกภายในจิตใจของเขากุตตาโวเหลือบมองโจเซฟด้วยความไม่พอใจพูดว่าเรื่องนี้ฉันไม่อาจตัดสินใจได้และไม่ใช่คุณที่เป็นคนตัดสินใจมีเพียงคุณเย่เป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ได้ขอเพียงคุณเย่สั่งออกมาคำเดียวฉันจะหาให้คุณเครื่องหนึ่งหลังจากพูดเช่นนั้นเขามองไปยังเย่เฉินถามว่าคุณเย่คุณคิดอย่างไรเย่เฉินมองไปที่โจเซฟพูดว่าคุณจะเอาโทรศัพท์มือถือไปทำไมโทรศัพท์สาธารณะภายในเรือนจำไม่เพียงพอสำหรับคุณที่จะใช้หรือภายในเรือนจำแห่งนี้โทรศัพท์มือถือมองดูสะดุดตาอย่างมากหากยินยอมมอบให้คุณหลังจากได้ไปคุณคงแสดงให้คนอื่นเห็นได้อย่างง่ายดายเลิกคิดถึงเรื่องนี้เถอะแน่นอนโจเซฟต้องเชื่อฟังคำพูดของเย่เฉินตามคำแนะนำทางจิตวิทยาดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมจำนนจำใจพูดว่าได้อะเย่ฉันจะเชื่อฟังคุณเย่เฉินพยักหน้าอย่างพอใจจากนั้นมองไปยังกุตตาโวพูดว่าใช่แล้วหลังจากพวกเรากลับจากไปทักทายพัสดีให้คุณมอบโทรศัพท์ให้ฉันหลังจากพวกเรากลับมากุตตาโวตบหน้าอกของเขาพูดว่าคุณเย่โปรดวางใจเรื่องเล็กแค่นี้ฉันจัดการให้คุณได้แน่นอนหากคุณมีคนรักอยู่ภายนอกคิดอยากพบเธอฉันสามารถจัดให้เธอมาพบคุณที่นี่ได้เช่นกันเย่เฉินเหลือบสายตามองดูเขาพูดอย่างจริงจังว่ากุตตาโวฉันเข้าใจถึงความกระตือรือร้นของคุณที่จะต้องการประจบเอาใจฉันแต่หวังว่าคุณจะไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลคิดเลยเถิดเอาเองฉันต้องการอะไรคุณเพียงมอบสิ่งนั้นมาฉันไม่พูดอะไรคุณไม่ต้องคิดตัดสินใจเอาเองเข้าใจไหมทันใดนั้นกุตตาโวพลันนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เมื่อเขาถอดกางเกงออกมาในตอนนั้นเรื่องนี้เป็นเพราะเขาคิดมากเกินไปเป็นฝ่ายเสนอตัวออกไปแต่กลับถูกตอบแทนด้วยการถูกตบหน้าอย่างแรงรู้สึกอับอายอย่างยิ่งเขาต้องยกมือปิดหน้าโดยไม่รู้ตัวพูดอย่างเร่งรีบคุณเย่โปรดวางใจ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไม่ทำความผิดซ้ำแบบเดิมอีกแน่นอน เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ในเวลานี้ ด้านนอกประตูโรงอาหารที่นำไปสู่บริเวณสำนักงานของผู้คุม มีผู้คุมหลายคนเดินตรงมา พวกเขาตะโกนเสียงดังผ่านประตูเหล็ก กุตตาโวซานเชส เตรียมตัวออกมาได้ มีแขกมาเยี่ยม กุตตาโวรีบพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ พวกเราไปกันได้แล้ว เย่เฉินพยักหน้า หันไปพูดกับโจเซฟ คุณต้องจำสิ่งต่างๆที่พวกเราพูดคุยกันให้ดี สั่งให้พี่น้องของคุณอย่าทำเรื่องราวรั่วไหล ไม่เช่นนั้นฉันจะทวงถามเรื่องนี้จากคุณคนเดียวเท่านั้น โจเซฟกล่าวด้วยความเคารพ อาเย่โปรดวางใจ หากว่ามีข่าวรั่วไหลออกไปแม้แต่น้อย ฉันจะบิดหัวตัวเองออกมาเป็นลูกฟุตบอลให้คุณเตะเล่น เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า นอกจากนี้ คุณต้องบอกกล่าวเรื่องของกุตตาโวให้พี่น้องของคุณทราบอย่างชัดเจน แค่บอกว่าเป็นความเข้าใจผิด สั่งให้พวกเขาไม่ต้องวิตกกังวล หลังจากพูดเช่นนั้น เย่เฉินหันไปพูดกับกุตตาโว ไปสั่งลูกน้องของคุณให้ปิดปากเงียบ อย่าเปิดเผยเรื่องนี้ให้คนภายนอกรู้ ห้ามขอความช่วยเหลือภายนอก คุณไม่รู้หรอกว่ามีคนรอบตัวคุณถูกลูกชายของคุณซื้อตัวไว้กี่คน กุตตาโวถามออกมาด้วยความกังวล คุณเย่ ฉันเกรงว่าคนรอบตัวของฉันตอนนี้อาจไม่น่าเชื่อถือแม้แต่คนเดียว คุณคิดว่าเราฆ่าพวกเขาทั้งหมดไปเลยดีไหม เย่เฉินใช้หางตาเหลือบมองเขาอย่างไม่พอใจ สบถด่าออกมา พูดอย่างฉุนเฉียวว่า คุณป่วยเป็นโรคจิตหรือเปล่า กลุ่มอาชญากรกลุ่มใหญ่เช่นนี้ คุณคิดจะฆ่าก็ฆ่าทั้งหมดหรือ กุตตาโวรู้สึกเสียใจ เขาพูดเสียงดัง คุณเย่ ฉันเพียงแค่ระมัดระวังไว้ก่อน หากเกิดเรื่องขึ้น สิ่งนี้เกี่ยวพันถึงชีวิตของฉัน เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา ไม่ต้องกังวล ตราบใดที่ฉันยังปกป้องคุณ จะไม่มีใครฆ่าคุณได้นอกจากฉัน หลังจากนั้นเขาก็พูดกับโจเซฟ คุณให้พี่น้องคอยจับตาดูลูกน้องของกุตตาโว หากใครแสดงท่าทางผิดปกติหรือมีอุบายเล่ห์กล ให้รีบจับกุมไว้ โจเซฟรีบพูด ได้อะเย่ เย่เฉินมองไปที่กุตตาโว พูดว่า เอาละ ไปกันเถอะ เมื่อได้ยินเย่เฉินสั่งเช่นนี้ กุตตาโวค่อยรู้สึกโล่งใจ เดินนำเย่เฉินตรงไปที่ประตูเหล็กบานใหญ่ ระหว่างทาง เย่เฉินพูดกับกุตตาโวว่า หลังจากคุณแนะนำฉันให้รู้จักกับพัสดี อย่าลืมแนะนำเพิ่มเติมว่าฉันมาจากครอบครัวแพทย์วิเศษ ฉันสามารถรักษาโรคต่างๆที่ยุ่งยากและซับซ้อนและยากรักษาให้หายได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาหรือการฝังเข็ม โดยเฉพาะการฝังเข็มนั้นยอดเยี่ยมที่สุด ไม่ว่าป่วยเป็นโรคอะไรก็สามารถรักษาได้ด้วยการฝังเข็ม ผู้คุมหลายคนที่มารับกุตตาโวไม่รู้จักเย่เฉิน แต่ก็ได้รับคำสั่งจากพัสดีมาก่อนหน้านี้ ให้พากุตตาโวและเพื่อนของเขาไปพบตนเองที่ห้องรับแขก ดังนั้น พวกเขาจึงไม่แปลกใจเมื่อเห็นกุตตาโวเดินมาพร้อมกับเย่เฉินที่ไม่คุ้นเคย ผู้คุมเรือนจำคนหนึ่งถามกุตตาโวด้วยความเคารพว่า คุณซานเชส คนที่อยู่ข้างๆเป็นเพื่อนของคุณใช่ไหม กุตตาโวพยักหน้าตอบว่า ไม่ผิด ดี ผู้คุมคนนั้นรีบสั่งการให้เปิดประตูรั้วอย่างรวดเร็ว เมื่อประตูถูกเปิดออก เขาพูดกับทั้งสองคน โปรดตามฉันมา พัสดีกำลังรอพวกคุณอยู่ในห้องรับแขก